วันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องที่สบคมีมติที่จะฉีดเข็มสามให้กับคนที่ฉีดซิโนแวคแล้วนะครับสองเข็มนะครับโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ประมาณ เจ็ดแสน คน ซึ่งเรื่องนี้เราจะไปสอบถามความเห็นจากประธานชมรมแพทย์ชนบทกันนะครับว่าเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร คุณหมอสุภัทร ฮาสุวรรณกิจอยู่ในสายของเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ คุณหมอเห็นมติสบคแล้วใช่ไหมฮะว่าเรื่องที่จะฉีดเข็มสามให้กับบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอคิดเห็นยังไงครับ
จริงๆ วัคซีนเข็มสามนี่ก็เป็นโจทย์มาช่วงหนึ่งแล้วแหละ
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์ก็ฉีดซิโนแวคกันทั้งเข็มหนึ่งและเข็มสองเพราะช่วงที่เราฉีดวัคซีนแอสตรามาเนื่องจากสยามไบโอไซน์ยังไม่สามารถผลิตได้ตอนนั้นเนาะ
ครับ อืม ครับ
ช่วงหลังก็ค่อนข้างชัดเจนพิสูจน์แล้วว่า ซิโนแวคสองเข็มเนี่ยก็สามารถช่วยป้องกันโรคได้ ในระดับหนึ่ง อาจจะได้ไม่ดีนัก
ครับ
ยังมีการติดเชื้อในบุคลากรอยู่แต่ว่าถ้าเราติดเชื้อโอกาสป่วยหนักหรือโอกาสเสียชีวิตก็ต่ำมากแต่ในแง่ของการป้องกันการ
อืม ครับ
ติดเชื้อเนี่ยประสิทธิภาพยังไม่ดีเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของความรู้สึกว่าน่าจะมีเข็มสามในบุคลากรทางการแพทย์
ควรจะสลับยี่ห้อถูกไหมฮะคุณหมอเข็มสาม
ควรจะสลับประเภทถูกต้อง
ประเภทอืม
เพราะว่าซิโนแวคเป็นวัคซีนเชื้อตาย
ครับ
เป็นวัคซีนเหมือนกับเป็นวัคซีน general basic ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ วัคซีน basic เชื้อตายเนี่ยก็สามารถกระตุ้นภูมิให้เราได้หลายหลายตัวมาก
อืม
ในร่างกาย หลายแอนติเจนที่อยู่ในในผิวไวรัสอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าถ้าจะต้องกระตุ้นเป็นเข็มสามก็ควรจะเปลี่ยนกลุ่ม อาจจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือไฟเซอร์
ครับ
โมเดอร์นาหรือจะเป็นกลุ่มของ แอสตราก็ได้
ทีนี้ถ้าในมองในเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนนะฮะคือบางคนเข็มหนึ่งก็ยังไม่ได้แต่ตอนนี้เราก็ต้องการเข็มสามสำหรับบุคลากรทางการแพทย์จริงๆแล้วเราคือถ้าพูดในภาพรวมจริงๆเราควรจะบริหารจัดการวัคซีนยังไงครับ
เราคุยกันนะครับในชมรมแพทย์ชนบท เราไม่มีความเห็นร่วมนะ
อืม
แล้วก็ดูจากกระแสสังคมในวงการแพทย์เองเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่มีความเห็นร่วมแบบ เป็นเสียงเดียวกัน
ครับ
จะมีวิธีคิดทั้งสองวิธี วิธีแรกก็ตรงไปตรงมาเราเราน่าจะฉีดเข็มสามนะเพราะเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์ เรามีความเสี่ยงสูงสุด ที่จะรับเชื้อและติดเชื้อเพราะเราทำงานกับผู้ป่วย
ครับ
ดังนั้นถ้าได้วัคซีนเข็มสามก็จะทำให้เราสามารถทำงานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการติดเชื้อจนเกินไป แล้วก็โอกาสติดเชื้อเราก็จะน้อยลงอีก เราก็จะได้ไม่ต้องหยุดงาน สามารถดูแลผู้ป่วยเต็มที่ อันนี้คือชุดความคิดที่หนึ่ง อีกชุดความคิดหนึ่งก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ก็คือเราได้สองเข็มแล้ว การป้องกันการติดเชื้อก็ได้ระดับพอสมควรนะครับ ไม่ถึงกับว่าป้องกันอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากในประเทศ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่แม้แต่เข็ม
อืม
เดียว ผู้สูงเข็มเดียว
ครับ
เขาเขาน่าจะมีสิทธิ์เหล่านั้นนะเราเราเราน่าจะ ยอมที่จะป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความรู้
ครับ
มีเครื่องมือในการป้องกันตัวเองมากกว่าใครแล้วทั้งหน้ากากที่มีคุณภาพชุด พี พี อี หรือว่าการการดูแลตัวเองอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ควรจะจะเอามาฉีดบุคลากรทางการแพทย์ควรจะไปฉีดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่มีโอกาสเสียชีวิตเพราะเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง
อืม ครับ
ก็มีทั้งสองชุดความคิดครับก็ทำให้
อืม
ความเห็นไม่เป็นเอกภาพเนาะอันนี้ชัดเจน สายสังคมนิยมกับสาย ดูแลดูแลบุคลากรทางการแพทย์มีสองสายเลยครับชัดเจน
ครับ ในฐานะคุณหมอที่เห็นสถานการณ์ในต่างจังหวัดด้วยผมผมก็อันนี้ถามความเห็นส่วนตัวนะคุณหมอโดยที่ไม่อาจจะไม่ใช่แพทย์ชนบทคุณหมอคิดว่าจริงๆมันควรจะบริหารจัดการยังไงหรือจริงๆแล้วมันควรจะกระจายวิธีคิดแล้วแต่พื้นที่ให้เขาสามารถที่จะคิดช่วยกันบริหารจัดการให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ได้ ครับ
คือคือกระจาย เรื่องนี้คงต้องถกกันให้จบ
อืม
ก่อนนะครับถึงจะกระจายเพราะถ้ากระจายลงพื้นที่ไปแล้วมันก็จะสับสนละ
อืม
ว่าวัคซีนเข็มสามถึงเวลาแล้วใช่ไหม
ครับ
และควรเป็นไฟเซอร์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อาจจะต้องถกกันในระดับผู้เชี่ยวชาญหรือระดับความเห็นที่ปลอดจากการกดดันทางการเมืองใดๆจะได้จะได้มีข้อสรุปที่ที่ควรจะเป็นเพราะจริงๆก็ถูกถูกทั้งสองข้อนะครับเพราะว่าเราชัดเจนว่ากลุ่มที่
อืมอืม ครับ
ตอนนี้สถานการณ์ที่แย่คือ ไอ ซี ยู ล้น ไอ ซี ยู เต็ม
อืมอืม
แล้วก็โรงพยาบาลเตียงก็เริ่มเต็ม เตียงสีเหลือง
ครับ
ก็คือเตียงผู้ป่วยพอสมควรที่ไม่ถึงกับป่วยมาก แล้วก็ไม่ได้ป่วยน้อยเนี่ยก็เริ่มเต็ม
อืม
อันนี้วิธีการ ที่จะช่วยได้ดีที่สุดก็คือเร่งระดมฉีดวัคซีนให้กับประชาชน แต่แต่ความยากมันอยู่ที่วัคซีนมันมาน้อย มาน้อยมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราตัดวัคซีนบริจาคไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อนอีกเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้วัคซีนที่เหลือฉีดประชาชนก็น้อยลงไปอีก
อืม
หนึ่งจุดห้า ล้านโดสนี่มันประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวัคซีน ของเดือนกรกฎาคมเลยนะ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย เราก็อยากให้ ประชาชนได้ฉีดกันด้วยอ่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
อืม
ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องได้ฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด
ครับ
เพราะว่าจะเวลาเขาติดเชื้อเขาได้ไม่ไม่ป่วยหนัก หรือว่า อัตราเสียชีวิตก็ลดลง อัตราการใช้ ไอ ซี ยู จะลดลงมาก ไอ ซี ยู จะจะไหวสำหรับรับมือการระบาดใหญ่ที่มีผู้ติดเชื้อขึ้นมาเป็นหลักหมื่นคนเร็วๆนี้ มันจะมันเพิ่มแล้วแน่ๆแหละครับ เพราะเรายกระดับการติดเชื้อจาก หนึ่งพัน เป็น สองพันสองพัน
ครับ
เป็น สี่พัน ตอนนี้เริ่มเห็นเลข หกพัน
ห้าหกพันนะฮะ
ใช่ แล้วมันก็จะแกว่งเป็น สี่พัน ห้าพัน หกพันอนาคตมันก็ขึ้นเป็น
อืม
เจ็ดแปดพัน ถึงหมื่นไหม
ครับ
ก็ก็ถึงถึงถึงครับ ไม่ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือ เราต้องมี ไอ ซี ยู เพียงพอ
อืม
ไอ ซี ยู จะเพียงพอก็ต่อเมื่อประชาชนฉีดวัคซีน คนผู้สูงอายุฉีดวัคซีนมากพอ มากพอที่จะไม่ป่วยหนัก
ครับ
ป่วย ป่วยแน่นอนครับ แต่ป่วยไม่หนักที่ถึงขนาดต้องเข้า ไอ ซี ยู อัตราตายจะได้ลดลง
ทีนี้เวลาเราบริหารจัดการเนี่ยเวลาเราคิดสมมติบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเราควรจะฉีดก่อนอ่ะสมมติอย่างนั้นทีนี้ในในแง่ของบุคลากรคนทั่วไปประชาชนทั่วไปผู้สูงอายุกับคนทำงาน จากเดิมเราก็พยายามจะเน้นกลุ่มผู้สูงอายุแต่พอระยะหนึ่งเราก็มาเน้นกลายเป็นว่าเอาคนทำงานด้วยแล้วตอนนี้วัคซีนมันเลยไม่เพียงพอตรงตรงนี้จริงๆบริหารจัดการเราควรจะมองยังไงเราจะควรจะเน้นคนทำงานหรือจริงๆควรจะเน้นที่ไปที่ผู้สูงอายุฮะ
คือแล้วแต่ชุดความคิดนะครับ
ครับ
คือ คือถ้าเป็นชุดความคิดหลักของสายเราสายแพทย์นะ ในขณะนี้ก็คือว่า ใน ในสถานการณ์ที่ระบาดหนักเนี่ย ถือว่าของเราเริ่มหนักแล้วนะ
ครับ
ในสถานการณ์ที่ระบาดหนักเนี่ย เราไม่สามารถป้องกันการระบาดได้โดยง่าย
อืม
ไม่สามารถยุติหรือหยุดการระบาดได้ แต่เรา เราสามารถหยุดการเสียชีวิตได้ ลดการเสียชีวิตได้ ลดการเจ็บป่วยหนักที่ต้องเข้า ไอ ซี ยู ได้
ครับ
งั้นถ้าเราตั้งเป้าแบบนั้นว่าคนไทยต้องตายน้อยลงครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่ตายวันละหกสิบ
อืม
เอาเหลือวันละยี่สิบ หรือสิบ ยี่สิบ ซึ่งอังกฤษทำได้นะครับ อังกฤษเขามีผู้ติดเชื้อประมาณวันหนึ่งสามหมื่นนะ สองหมื่น สามหมื่น
ครับ
ติดเชื้อใหม่ทุกวัน สองสามหมื่น แต่เขามีคนเสียชีวิตสอง ยี่สิบคน
อืม
ทำไมเขาทำ ทำไมผู้เสียชีวิตแค่ยี่สิบคนเพราะว่าเขาระดมฉีดวัคซีนไปแล้ว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไง
ครับ
เรา เรา เราก็ใช้ชุดความคิดเดียวกัน
อืม
ว่าเรา เรายุติการระบาดยากครับ ในสถานการณ์แบบนี้
ครับ
ผู้คนก็ต้องใช้ชีวิตเนาะ จะไม่ให้ใช้ชีวิตเลยก็ไม่ได้
อืม
จะล็อกดาวน์เข้มข้น สองเดือน สามเดือนก็อยู่ไม่ได้ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่
ครับ
ดังนั้นเนี่ย เรา เราสามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้ ซึ่งวิธีก็ระดมฉีดวัคซีนให้มากที่สุดในกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม
เพราะว่าคนคนวัยรุ่นหรือคนอายุน้อยกว่า สี่สิบ อย่างเงี้ย
ครับ
น้อยกว่า สี่สิบห้า อย่างเงี้ย โอกาสเสียชีวิตก็ต่ำมาก
อืม
ติดเชื้อครับ แต่ว่าไม่ได้ป่วยหนัก
ครับ
อาจจะมีไข้ มีอาการ สองสาม วัน ก็ค่อยๆทุเลาลง กักตัวที่บ้านก็ยังพอได้ ถ้าโรงพยาบาลเต็มจริงๆ อะไรเงี้ย
อย่างนั้นที่เราเห็นการการติดเชื้อในกลุ่มเด็กอะไรต่างๆก็ยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าผู้สูงอายุถ้าถ้าเทียบกันถูกไหมฮะ
ใช่เด็ก เด็กก็ติดเชื้อครับแต่ว่าเขาก็จะมีอาการน้อยมากครับ
อืม
เด็กที่จะนะนี่ติดเชื้อนะครับ เราไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
อืม
ตอนนี้ก็ทำหมู่บ้าน หมู่บ้านเด็ก วิ่งเล่นกันสนุกสนาน ระหว่างกักตัว
อืม อ๋อแต่
ครับเพราะเขาก็จะป่วยเหมือนเป็นหวัด มีส่วนน้อยมาก ก็คือเด็กที่ไม่แข็งแรง เด็กที่มีโรคประจำตัว มีโรคหัวใจ อ่ะ กลุ่มนี้ก็จะป่วยหนัก
ครับ
แต่ถ้าเป็นเด็กทั่วไปก็ ก็ ก็เหมือนเป็นหวัด ไม่ได้มีอาการมาก แต่เขามีเชื้อและแพร่ แพร่เชื้อได้นะครับ เราก็ เลยต้อง
คุณหมอครับในในแง่ของประชาชนทั่วไปเราจะควรจะปฏิบัติตัวยังไงหรือจะมีส่วนร่วมส่วนช่วยให้มันสถานการณ์มันดีขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
หัวหัวใจปกป้องผู้สูงอายุนะ
อืม
ผมผมคิดว่าเราประชาชนทั่วไปเนี่ยโอเคเราพยายามไปที่ที่ไม่ควรไปให้น้อยที่สุด
ครับ
ที่ที่ไม่ควรไปคือที่ที่พลุกพล่าน และและเป็นที่อับอากาศที่อับ คือพลุกพล่านแบบตลาดนัดที่หลังคาเปิดโล่งแดดส่องถึงความร้อนสูง
อืม ครับ
อย่างนั้นน่ะจริงๆความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ
อืม
แต่ที่ที่ที่พลุกพล่านที่เป็นห้องแอร์ ที่มันแคบๆอย่างนั้นน่ะถ้ามีคนไอสักคนหรือคนมีเชื้อสักคนอยู่ในนั้นความเสี่ยงก็สูงขึ้นมาก ดังนั้นก็ก็ดูแลตัวเองไปในที่ที่ควรจะไป
ครับ
ก็ไม่ถึงกับห้ามไปไหนเลยแล้วก็พยายามดูแลผู้สูงอายุที่บ้านอย่าให้เขามีโอกาสรับเชื้อจากเรา เพราะปกติผู้สูงอายุก็ไม่ไปไหนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ถ้ามีคิวฉีดวัคซีนก็ก็หาให้เขาให้ผู้สูงอายุก่อน
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้า หาคิวไม่ได้ก็หาวิธีเอาก็ต้องกดดันรัฐบาลเอาไงเอาให้จัดสรรวัคซีนให้ผู้สูงอายุก่อน
ครับ
ผมว่านี่เป็นหัวใจมากเลย
อืม
นี่น่าจะเป็นชุดความคิดหลักครับ
ครับ
นอกจากล้างมือใส่หน้ากาก อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับทีนี้อย่างกรณีตอนนี้ฮะไวรัสกลายพันธุ์จะได้ยินคำนี้เยอะมากเลยเดลต้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณหมอตรงนี้มันน่ากลัวแค่ไหนหรือจริงๆแค่สถานการณ์ปกติตอนนี้ต้องคิดแค่สถานการณ์ปกติก่อนยังไม่ต้องไปคิดเรื่องกลายพันธุ์เรื่องอะไร
ไวรัสกลายพันธุ์ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของของเชื้อไวรัส
อืม
นะครับ มันกลายพันธุ์ของมันอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันแบ่งตัวเร็วไงพอแบ่งตัวเร็วมันก็ค่อยๆค่อยๆกลายพันธุ์ทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกลายเป็นสายพันธุ์ที่
อืม เปลี่ยนอืม
มีความแตกต่าง ไปจากเดิมอย่างสายพันธุ์อินเดียก็ทำให้ปอดบวมเร็ว
ครับ อืม
ขยายเร็วขึ้นเดลต้าเนี่ยขยายพันธุ์ได้เร็วแพร่พันธุ์เร็วแล้วก็ปอดบวมสูงกว่าสายพันธุ์อังกฤษ
ครับ ครับ
แล้วก็แต่ถ้าสายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยก็แพร่แพร่โรคช้า
ครับ
เป็นต้นแอฟริกาก็คือเบต้าเนี่ยเนาะ
อืม
คือเรื่องนี้ก็เป็นวิชาการทางการแพทย์นะ
ครับ
ในหลักปฏิบัติของประชาชนก็หลักหลักหลักการเดียวกันเหมือนกันไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหน
ครับ ครับ
แล้วก็การวัคซีนก็ โดยพื้นฐานวัคซีนทุกตัวก็สามารถป้องกันการติดเชื้อในทุกสายพันธุ์ได้ระดับหนึ่ง
อืม
จะไม่จะมากจะน้อยแต่ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือป้องกันการป่วยหนักได้
อืม
จากป่วย แทนที่จะป่วยมากก็เป็นป่วยน้อยได้
ครับ
วัคซีนทุกตัวก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับไม่ถึงกับว่าโหไร้ประโยชน์สิ้นดีเลยนะต้องไฟเซอร์เท่านั้นต้อง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เท่านั้นไม่จริงนะครับ
ครับเพราะนั้นฉีดดีกว่าไม่ฉีดถูกไหมฮะ
ใช่ฉีดดีกว่าไม่ฉีด
อืม
แน่นอนนะครับแล้วถ้าไปรอฉีดเดือนตุลา ผมผมคิดว่าไม่ถูก นะถ้ามีถ้าถ้าถ้าฉีดได้ก็ฉีด
อืม
ไปไปจองวัคซีนโมเดอร์นาอย่างเงี้ยรอตุลาถึงจะมาแล้วค่อยไปฉีด อันนี้น่าจะไม่ถูกเพราะว่าช่วงนี้ระบาดหนักถ้าเราได้วัคซีนเข้าไปก่อนเราก็ป้องกันตัวเองได้มากขึ้น
คือตอนนี้ถ้าถ้าพูดในมุมประชาชนทั่วไปเรารับฟังข่าวอย่างที่ว่าไวรัสกลายพันธุ์การบริหารวัคซีนการโจมตีกันคือมันกลายเป็นเรื่องการเมืองเข้ามาผสมจนทำให้ประชาชนก็สับสนว่าตกลงเราควรจะ มีวิจารณญาณหรือดูข่าวยังไงที่จะทำให้เราสบายใจขึ้นหรือจริงๆแล้วข้อมูลเนี่ยเราจะรู้ทันได้ยังไงว่าเราควรจะดูข่าวยังไงหรือว่าเราจะคิดว่าวัคซีนเอ้ยเชื่อช่องนั้นดีหรือเชื่ออะไรดียังไงฮะคุณหมอ มีข้อแนะนำไหมครับ
เป็นเป็นเรื่องยากมากเลยครับเพราะหมอก็เสพข่าวจนสับสนเหมือนกันนะครับ
ครับ
นะเป็นแพทย์ก็สับสนมากเลยพอเสพข่าวมากเอ๊ะตกลงจะเชื่อใครดี ครับเพราะจริงๆเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ใหม่มาก
ครับ
แล้วก็ข่าวสารหลายอย่างเนี่ยก็เป็นข่าวที่ที่เอา paper ต่างประเทศ หรือเหตุการณ์ต่างประเทศมาเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
มันก็เป็นเหตุการณ์เฉพาะนะครับ เป็นส่วนใหญ่ซึ่งมันน่าตื่นเต้นเนาะ
อืม
แต่ว่า ในความเป็นจริงผมก็คิดว่าเราเสพข่าวพอประมาณนะ
ครับ
อาจจะไม่ต้องเสพเยอะเกินแล้วก็เน้นการ ดูแลตัวเอง
ครับ
บวกกับ บวกกับ พยายามหาวัคซีนมาฉีด
อืม
แล้วก็จัดระดับความสำคัญของการฉีดของคนในครอบครัวให้ผู้สูงอายุได้ฉีดก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมา แต่ว่าแน่นอนวัคซีนมันไม่มีในคำว่าจะหาวัคซีนมาฉีดนี่มันยากนะ เพราะมันไม่มีจะให้ฉีดจริงๆอันนี้ก็เป็นอุปสรรคจริงๆนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างยากลำบาก
อืม ก็ต้องช่วยกันกดดันใช่ไหม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
<laughs> ในมุมคุณหมอ ฮะฮะฮะ
เราซื้อวัคซีนเองก็ไม่ได้มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้ สิ่งที่ทำได้คือกดดัน
อืม ครับครับวันนี้กราบขอบคุณคุณหมออย่างสูงนะครับที่มาให้ความรู้นะครับขอบคุณครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับผม ฮะ นั่นคือคุณหมอสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจนะครับประธานชมรมแพทย์ชนบทนะครับมาให้ความคิด ความเห็นในเรื่องของวัคซีนณสถานการณ์ปัจจุบันว่าเราควรจะคิดยังไงนะครับอย่างน้อยก็เป็นความคิดทางเลือกที่จะให้ท่านผู้ชมได้ช่วยกันนำไปปรับใช้ได้นะครับเพราะว่าเราเองก็คงรับฟังข้อมูลได้หลายทางนะครับการได้ฟังอีกชุดความคิดหนึ่งก็อาจจะทำให้เรามีวิธีคิดเพิ่มมากขึ้นในการที่จะดูข่าวดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ